สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับขอพูดเรื่องเมื่อคืนนี้นะครับยังเป็นควันหลงอยู่ ซึ่งเป็นข่าวฮือฮาไปทั่วย่านอาเซียนแล้วครับ ทีมชาติสปป.ลาว นะครับสามารถบุกไปเสมอทีมชาติอินโดนีเซียได้ถึงรังสามประตูต่อสาม ด้วยการเล่นที่ขาวสะอาดครับ ในการเสมอทีมอย่างอินโดนีเซียได้ แล้วก็ดูการเล่นแล้วเนี่ยทีมชาติลาวไม่ได้เป็นรองอินโดนีเซียนะครับ ถึงแม้ว่าการครองบอล นะครับทักษะความสามารถส่วนตัวอินโดนีเซียเนี่ย จะมีความแข็งแกร่งเหนือกว่าทีมชาติลาวอยู่ แต่ด้วยสิ่งที่ผมประเมินก็คือการไปแข่งขันที่ สนามของอินโดนีเซียและท่ามกลางกองเชียร์ที่มากมายของอินโดนีเซีย ที่มีทั้งการเชียร์และการโห่ ตลอดเวลาเนี่ย ผมถือว่านักเตะลาวสามารถควบคุมสติและเล่นได้ขนาดนี้เนี่ย ผมถือว่ายอดเยี่ยมครับ เกี่ยวกับเรื่องนะฮะ <laughs> ขอบพระคุณนะครับเพื่อนที่มาถามผมเกี่ยวกับเรื่องเพลงนะครับ เพลงท้ายคลิปนี่เป็นเพลงที่ผมอยากร่วมสนุกกับทัวร์นาเมนต์ AFF Mitsubishi Electric Cup ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยมีภาษาแรกคือภาษาเวียดนาม ภาษาลาว แล้วก็ ภาษาไทยพูดถึงเรื่องทีมชาติและอุดมคติ รวมๆนะครับ ผมอยากทำที่เป็นเพลงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทัวร์นาเมนต์นี้เพื่อร่วมสนุกในช่วงนี้เท่านั้นเองครับ หลังจากทัวร์นาเมนต์นี้ไปผมจะใช้เพลงครอบครัวฟุตบอลไทยเหมือนเดิมครับ การที่ผมทำเกี่ยวกับเรื่องทำเพลงเกี่ยวกับสปป.ลาวแล้วก็เวียดนามก่อนเนี่ย เพราะว่าตัวผมเองอะนะครับ เคยทำโครงการครับ ผมเคยมีลูกน้องเป็นคนลาวแล้วก็คนเวียดนาม อยู่เยอะพอสมควรทำให้ผมเข้าใจค่อนข้างจะเข้าใจ นะครับเกี่ยวกับความรู้สึกเบื้องลึกของ คนเพื่อนบ้านเรานี่แหละครับเวียดนามกับลาว การเขียนเพลงก็ต้องเข้าใจเขาด้วยครับว่าเขาจะพูดอะไรออกมา สปิริตครับ สปิริตของเกมกีฬามันอยู่เหนือความขัดแย้งทั้งปวง สปิริตของเกมกีฬาเนี่ยมันอยู่เหนือ มิติลบทั้งปวงนะครับ คำว่าสปิริตเนี่ย ทางโค้ชของทีมชาติฟิลิปปินส์นะที่เสมอเมียนมาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปเมื่อคืนนี้เป็นโค้ชเกาหลีนะครับเขาเปลี่ยนจากโค้ชสเปนมาเป็นโค้ชเกาหลีแล้วนะครับฟิลิปปินส์เนี่ย ก็ยังพูดถึงสปิริตของทีมชาติไทย สปิริตของเกมกีฬาเนี่ยจะไม่สนใจว่าคู่แข่งจะเป็นใครครับ และไม่ไปตำหนิติเตียนหรือไปต่อว่าอะไรทั้งสิ้นตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำเท่านั้นครับ นี่แหละครับถ้าเกิดทุกชาติเนี่ยตั้งใจเล่นในเกมที่ใสสะอาด ขาวสะอาดของตัวเองนะครับก้มหน้าก้มตาทำไปไม่ต้องไปมองครับว่า เหมือนเราไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนี่แหละ ถ้าคุณจะคิดจะแต่งงานมาเป็นภรรยาแล้ว คือเราจะเป็นมิตรภาพกันแล้วเราจะไปพูดถึงเรื่องอดีตครับ <laughs> ผมลากมาถึงเรื่องนี้นะคืออยากให้เข้าใจจริงๆนะสิ่งที่ผมพูดนะผมพยายามพูดทุกมุมเลยให้ท่านเข้าใจ ด้วยจิตใจที่ไม่มีอะไรเคลือบแฝงเลยนะครับ ว่าต่อไปนี้เนี่ย สปิริตของช้างศึกนี่แหละ เจ้าชายสายฟ้าแห่งอาเซียนเนี่ยที่ผมบอกว่าเจ้าชายวันนั้นใส่ชุดขาวเนี่ยผมว่าเท่มากเลย ชุดขาวของทีมชาติไทยที่เอาชนะติมอร์วันนั้นสวยมากครับผมชอบ นี่ครับเจ้าชายคือคนที่ไม่ทำเรื่องที่ไม่ดีมีสปิริต สูงส่งทางด้านจิตใจเล่นด้วยเกมกีฬาครับไม่ทำร้ายคู่ต่อสู้ นะครับเหมือนโค้ชทีมชาติฟิลิปปินส์บอกแหละให้ดูสปิริตของทีมชาติไทยเป็นตัวอย่างครับอาเซียนเนี่ย แล้วก็สายฟ้าอาเซียนเนี่ยมันเริ่มจะเป็นแล้วครับการประสานงานของแดนรุกอย่างบัตรของเรานี่แหละครับบุกแบบสายฟ้าเหมือนทีมชาติญี่ปุ่นนะ สปีดบอลเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันครับ ในการเข้าทำประตูเราต้องพัฒนาจุดนี้ไปให้ได้ด้วยในส่วนผสมของสปีดบอลเทคนิคฟุตบอลแล้วก็สปิริตครับตรงจุดนี้นี่นี่แหละคือ คือสัญลักษณ์ของทีมชาติไทยในอนาคตนะครับ ที่ผมพูดเรื่องสปป.ลาวเพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้นะครับเกี่ยวกับอายุต่างๆเนี่ย ตอนนี้เรามีโค้ชเป็นโค้ชญี่ปุ่นสปป.ลาวมีโค้ชเป็นโค้ชเกาหลีครับ และหลายๆชาติก็มีปีโค้ชที่เป็นโค้ชเกาหลีกับญี่ปุ่น เรามองที่สปิริตดีกว่าครับเพราะว่าโค้ชเหล่านี้เขาไม่มาสนใจเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นการกระทำของคนในย่านนะครับอาเซียนเรานี่แหละ ที่ยังไม่ยกระดับนะในการโค้ชในการทำทีมที่ยังโกงอายุหรือทำอะไรที่ไม่ดีอยู่ แต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่มีการโกงอะไรกันเลยครับการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้เป็นทัวร์นาเมนต์ ทีมชาติชุดใหญ่ครับ คุณจะเอาอายุแปดสิบมาเล่นก็ได้ครับ หรือคุณจะเอาอายุสิบห้าปีมาเล่นก็ได้ครับขอให้เป็นทีมชาติชุดใหญ่ เพราะอะไรครับเพราะการแข่งขัน AFF ครั้งนี้ได้รับการรับรองจากฟีฟ่าว่าเป็น International A Match ครับ ดังนั้นทุกทีมที่ลงแข่งขันเนี่ย จะต้องเป็นทีมชุดใหญ่ของชาตินั้นเท่านั้นครับฟีฟ่าถึงจะให้คะแนน ranking ฟีฟ่า นี่คือการเตะแบบมีคะแนน ranking ฟีฟ่าถึงแม้ว่าจะน้อยนะ แต่เป็นการรับรองว่านี่คือชุดใหญ่ของชาติแต่ละชาตินะ แต่เราเข้าใจว่าเป็นการพัฒนาเยาวชนก็ใช่แต่ในมุมมองผมครับทีมชาติอินโดนีเซียชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ดีสุดเขาแล้วครับ เพราะถ้ามีดีกว่านี้เขาคงไม่ดึงมาแค่อัสนาวี นะครับเขาไม่ดึงมาแค่ปัทมาอาหารหรอกครับ แล้วก็ถ้าเขาถ้าเขามีดีกว่านี้เขาต้องดึงมาครับ แล้วสิ่งที่บอกว่าสโมสรไม่ปล่อยตัวทุกชาติมีปัญหาครับมาเลก็มีปัญหาครับ ไทยก็มีปัญหาครับ ที่สโมสรบางสโมสรยังติดภารกิจเขาไม่ปล่อยตัว มันไม่เฉพาะอินโดนีเซียแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดนะ ก็เกี่ยวกับมุมมองเกี่ยวกับเรื่องลูกเสี้ยวตัวโอนนี่แหละครับ ที่หลายๆชาติเนี่ยเขาใช้ลูกครึ่งลูกเสี้ยวตัวโอนนะ โดยในลักษณะผิดวิธี เห็นไหมครับว่าโครงสร้างหลักของทีมชาติอินโดนีเซียตอนนี้เนี่ย เขาโอนตัวมาเป็นลูกเสี้ยวหรือตัวโอนเนี่ยมันไม่สามารถส่งทอดลงมาได้เลยอย่าง ดี เอ็น เอ ของทีม เพราะว่ามันจะกระจุกอยู่วิธีการเล่นของนักเตะที่มาจากเนเธอร์แลนด์เนี่ย เขาจะไม่ได้ส่งทอดลงมาข้างล่างอย่างนักเตะเยาวชนของอินโดนะครับ เพราะว่าแท็กติกต่างๆที่เขาทุ่มเทในการเล่นแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์ให้อินโดในรอบคัดเลือก สิบแปด ทีมของบอลโลกอ่ะ เขาได้มาจากเนเธอร์แลนด์ครับเขาซ้อมมันที่นั่นเขาเล่นกันที่นั่น เขาไม่ได้มากระจายลงสู่เยาวชนของอินโดนีเซียเลย นะครับ โครงสร้างดังกล่าวเนี่ยนักเตะที่เก่งขึ้นเนี่ย นะครับโค้ชชินแตยังไม่ได้ทำให้นักเตะเหล่านี้เก่งขึ้นครับ โค้ชชินแตยังเพียงมาวางแท็กติกเฉยๆ ผลปรากฏที่มันเกิดขึ้นกับทีมชาติอินโดนีเซียตอนนี้ ก็คือรูปแบบการเล่นที่มันไม่พัฒนาขึ้นในลักษณะที่ควรจะเป็น เทียบเคียงกับการเข้ารอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไปคนละทิศคนละทางกันเลย และอินโดนีเซียจะปฏิเสธไม่ได้ครับว่านี่คือทีมชุดใหญ่ของคุณจริงๆอ่ะ ตัวจริงเสียงจริงครับของอินโดนีเซียคือชุดนี้แหละครับที่เสมอกับสปป.ลาวไปสามประตูต่อสาม และในวันที่สิบห้าเนี่ยธันวาคมนะครับวันมะรืนนี้นี่แหละฮะ วันพรุ่งนี้เราแข่งกับมาเลเซียวันมะรืนนี้วันที่สิบห้า ทีมชาติอินโดนีเซียต้องเดินทางมาเจอกับทีมชาติเวียดนามครับ สนามที่ฮานอยแตกแน่ครับครั้งนี้ แล้วผมดูฟอร์มแล้วเนี่ย เวียดนามครั้งนี้นะเขามีนักเตะตัวเก่ามาแล้วเขาเรียกความฟิตมาจากเกาหลีเนี่ย เขาประกาศที่จะถล่ม นะครับคิดบัญชีอินโดนีเซีย ซึ่งอินโดนีเซียใช้นักเตะ นะครับ ที่เป็นตัวโอนตัวลูกเสี้ยวเนี่ยมาถล่มเขาตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างเจ็บช้ำน้ำใจต่อเวียดนามเนี่ย ครั้งนี้เขาจะใช้นักเตะเวียดนามล้วนๆเนี่ย จัดการกับอินโดนีเซียครับ ซึ่งผมดูฟอร์มแล้วนะ ถึงแม้ว่าเวียดนามจะใช้นักเตะอายุเก่านะ นะครับไปเอาเอาเอาความฟิตมาแล้วนะผมคิดว่ายังเหนือกว่าอินโดนีเซียอยู่พอสมควร ในขณะที่อินโดนีเซียใช้นักเตะยังบัตรและประคองมาด้วยนักเตะ นะครับรุ่นเก่า แต่ผมคิดว่าถึงแม้ว่าจะไปเรียกนักเตะรุ่นเก่าอินโดมาตอนนี้ความฟิตก็ไม่ได้แล้วนะครับ ทีมที่เราเห็นนี่แหละคือทีมที่ดีสุดของอินโดแล้วไม่มีทางเลยครับที่สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งอินโดนีเซียเนี่ย จะใช้ทีมที่ไม่ดี ในการแข่งขันครั้งนี้ เพราะมันเป็นหน้าเป็นตาของเขาด้วยและมันเป็น A แมตช์ครับ มันเป็น A แมตช์ที่ฟีฟ่ารับรองว่านี่คือทีมชาติชุดใหญ่ของคุณเนี่ย ดังนั้นนะครับ มันจะเกิดความพ่ายแพ้ให้กับเวียดนาม และจะพ่ายแพ้อย่าง ราบคาบหรือเปล่าเราต้องรอดูนะ ตรงจุดนี้แหละครับที่ผมเคยพูดไว้ตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ต้นแล้วครับ ก่อนที่จะเริ่มแข่งขัน AFF ว่าอินโดนีเซียอยู่ไม่ได้แน่นอนเพราะนี่มันคือความหายนะอย่างแท้จริงเลย นี่คือรูปแบบที่ปรากฏโชว์ให้ชาวอาเซียนโดยเฉพาะแฟนบอลไทยได้เห็นว่าการพัฒนาทีมโดยการใช้ลูกครึ่งตัวโอนที่ผิดวิธีเนี่ย เหมือนการทุ่มของปัทมาอาหารนี่แหละที่จะทุ่มเอาประตูเนี่ย มันผิดวิธีไปหมดเลยครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับทีมชาติอินโดนีเซีย เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับ ทัวร์นาเมนต์ AFF เนี่ยมันจะบดขยี้ทุกทีมที่ไม่มีสปิริตครับ ตรงจุดนี้แหละครับมันจะเกิดขึ้น นะครับแล้วก็มันจะส่งผลไปสู่การแข่งขันของอินโดนีเซียที่จะเจอที่จะไปเยือนออสเตรเลียในปีหน้า การที่เอานะครับนักเตะที่ติดทีมชาติชุดใหญ่หลายๆตัวเนี่ย สองสามตัวเนี่ย มาเล่นใน AFF เนี่ย โดยที่โครงสร้างฟุตบอลของอินโดนีเซียยังไม่แข็งแกร่งพอ อย่างแท้จริงเนี่ย มันจะส่งผลต่อ passion ครับ ในการแข่งขันฟุตบอลโลกในแมตช์ต่อไป และทางสมาพันธ์ฟุตบอลอินโดนีเซียจะต้อง ควบคุมนะครับ อุดมคติความคิดของนักเตะที่เป็นลูกครึ่งตัวโอนตัวเซี่ยวเขาเนี่ย ที่มาจากเนเธอร์แลนด์ให้อยู่ด้วย และ อีกอีกไม่นานครับ ถ้าเกิดว่าวันที่ สิบห้า อินโดนีเซียเกิดไปพ่ายแพ้อย่างหมดรูปต่อเวียดนามขึ้นมาเนี่ย ซึ่งเวียดนามเขาเอาแน่ครับ ผมบอกไว้เลยเขาเอาแน่ครับครั้งนี้ เพราะว่าเขาอินโดนีเซียมาทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจหลายแมตช์ ครั้งนี้เขาจะเอาคืน แมตช์นี้แหละครับจะทำให้แฟนบอลอินโดนีเซียเกิดปฏิกิริยาขึ้น เขาจะรับไม่ได้เสมอลาวแล้วจะมาแพ้เวียดนามเขารับไม่ได้ครับ สิ่งนี้ นะครับทางสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียจะต้องแก้ไขอย่างอย่างหนักเลย จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ผมว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างที่ผมพูดไว้หลายคลิปแล้วว่า สถานการณ์มันจะเป็นแบบนี้ ส่วนทีมชาติไทยของเราครับลอยอยู่เหนือสถานการณ์ครับ ตอนนี้ทีมชาติไทยเรามุ่งโฟกัสในการแข่งขันอย่างเดียวเลย เราเริ่มต้น ในเส้นทาง Spirit Way หรือ Japan Way มาก่อนเพื่อนเขาเป็นปีแล้วครับ เรามาถูกทางเป็นปีแล้วโดยขณะที่ เวียดนามยังไม่ได้เริ่มต้นเพียงแต่ว่าช่วงนี้เขาต้องการนักเตะเก่ามา เพื่อไปเรียกความฟิต กลับมาเพื่อจะนะครับคิดบัญชีกับทีมบางทีมในย่านอาเซียน และสร้างผลงานที่ดีใน AFF ด้วยการปะทะไทยให้ได้ เพราะว่าเขาเคยแพ้ไทยเขาก็จะคิดบัญชีเราเหมือนกันใน แอล พี Bank Cup เนี่ย เพื่อจะเรียกศรัทธาแฟนบอลเท่านั้น แต่นักเตะอย่างเหงียนเตียนลิน นักเตะอย่างกวงไฮ นักเตะอย่างวานตวนหรือหลายๆคนในทีมเนี่ย เขาคงไม่สามารถที่จะเล่นต่อไปจนถึงเอเชียนคัพ ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ได้หรอกครับ เขาไม่คงคงจะไม่สามารถไปแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ได้หรอกครับ แต่มันแตกต่างจากเรานะ ทีมของเราตอนนี้นะนะครับ เล่นในระบบอีชิมาหนึ่งปีแล้วครับ เต็มๆเลย หลายคนครับนิโก้ก็เล่นมาหนึ่งปีเต็มๆแล้ว สุประโชคสารชาติใช่หมดเลยครับ รวมทั้งตอนนี้เราได้เริ่มต้นเอาเลือดใหม่นะยังบัตรขึ้นมาอย่างเบนเดวิสนะครับ อย่างแพทริกกุตาฟสัน อย่างวิลเลียมไวเดเชอร์และหลายตัวครับโจนาธานเข็มดีเข้ามาในระบบอิชิแล้ว เบื้องต้นแต่เนิ่นๆ ในการเดินทางไกลไปสู่ สองพันสามสิบ นักเตะที่ผมกล่าวนามทั้งหมดเนี่ย สามารถเล่นฟุตบอลโลกครั้งหน้าได้หมดเลยครับ มันแตกต่างจากเวียดนามนะ และตอนนี้เนี่ยเราจะบดขยี้ทุกทีมครับที่เราเจอใน AFF เพราะตอนนี้มันไม่ใช่การดูตัวนักเตะหรือเรียกตัวเข้ามานี่คือทัวร์นาเมนต์เพื่อการเอาชนะและการแข่งขัน เพื่อที่จะพัฒนาทีมไปสู่จุดที่พีคและสุดยอดที่สุดก่อนจะแข่งขันเอเชียนคัพในรอบคัดเลือกแล้วครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือสิ่งที่เราต้องมองให้เห็นนะครับ การกีฬาหรือสปิริตมันต้องอยู่เหนือความคิดที่เป็นอคติ นะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านเรานะ อินโดนีเซียผมไม่ได้พูดเพื่อเป็นอคตินะครับแต่ผมชี้ให้เห็นนะเกี่ยวกับสิ่งที่มันผิดปกติแล้วมันไม่ถูกต้องในวงการกีฬาให้เพื่อนๆฟัง ความจริงแล้วเขาก็คือเพื่อนเรา นะครับเขาคือเพื่อนเราแต่หมายความว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราก็อย่าหลงทางในสิ่งที่มัน อาจจะประสบความสำเร็จเป็นชั่วชั่วคราวเนี่ย มันจะย้อนกลับมาทำลายรากฐานทีมชาติไทยครับ เวที่เราเดินมามันถูกต้องแล้วนะครับ แล้วเพื่อนบ้านเราอย่างสปป.ลาวเนี่ย เป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิด ถึงแม้ว่าจะมีอะไรผิด คือพูดง่ายๆว่าโค้ชเมื่อก่อนนะเกี่ยวกับเรื่องการโกงอายุ หรืออะไรก็ตามแต่ที่เพื่อนคอมเมนต์มาผมคิดว่าอย่างนี้นะ มันเป็นเรื่องของคนพื้นถิ่นของสปป.ลาวที่เขายังไม่เข้าใจอ่ะ ที่ยังมีสปิริตที่ไม่สูงพอที่ทำเรื่องแบบนั้น เช่นเดียวกันกับทีมชาติไทยนะไม่ใช่ว่าเราจะดีนะบางอย่างเราก็เคยผิดมา เพราะเราไม่มีสปิริตเหมือนกัน แต่ณวันนี้ทีมชาติสปป.ลาวมีนะครับฮาฮยองจุนนะครับ เป็นโค้ชมาจากเกาหลีเนี่ย โค้ชคนนี้นะครับเขามี passion ในการที่ทำทีมชาติเราในการพัฒนาจริง โดยเขาให้ความเคารพทีมไทยและอิชิอย่างสูง และวิธีการเล่นของเขาตอนนี้ผมคิดว่าเราละลายเส้นแบ่งระหว่าง Japan Way คนเกาหลีได้เลยครับ เพราะเส้นทางของ Japan Way คือเส้นทางของสปิริตของการกีฬาอย่างสากล ซึ่งเราได้ดำเนินตามเส้นทางนี้มาหนึ่งปีเต็มๆแล้ว เราเดินทางไปก่อนและตอนนี้สปป.ลาวกำลังจะเดินตามรอยเราอย่างใกล้ชิด นักเตะลาวทุกคนเนี่ยผมเคยมีลูกน้องเป็นคนลาวผมบอกแล้วครับ คนลาวเนี่ยเขารักคนไทยนะ ถ้าเราเป็นพี่เขาเราตั้งใจดีๆที่จะมีความบริสุทธิ์ใจจริงๆอ่ะ มันจะทำให้ลูกน้องผมเก่งนะที่ลาวและนักเตะลาวหลายๆคนอย่างบุญพระจันทร์อย่างเงี้ยเขาอยากจะมาเล่นไทยไทยลีกครับ ฝีเท้าอย่างบุญพระจันทร์มาเล่นได้ครับ เขาจริงใจนะเขาศรัทธานะในการที่จะมาพัฒนาตัวเองและสปป.ลาวต่อไปถ้า สมาพันธ์เตะบาลของแห่งชาติลาวเนี่ย ส่งนักเตะบาลของเขาเนี่ย ไปค้าแข่งในสโมสรใหญ่ๆหรือลีกใหญ่ๆต่างประเทศ เพื่อเสริมแท็กติกเบาแรงฮาฮยองจุนนะ จะทำให้ทีมชาติลาวก้าวกระโดดทันที เขาจะตามหลังทีมชาติไทยมาติดๆและเราควรดีใจกับลาวด้วย ในฐานะเพื่อนบ้านเราเพราะเขาขึ้นมาอย่างใสสะอาดครับครั้งนี้ นี่คือทีมชาติชุดใหญ่ของลาวแท้ๆเลยครับ เวียดนามเหมือนกันครับ เพื่อนบ้านเรา นะครับ ให้ความรักกันนะฮะเพราะว่าการกีฬาเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อละลาย สิ่งที่ไม่เข้าใจกันในในแต่ละชาติบนโลกนี้นะครับ ฟุตบอลเนี่ยควรจะเชื่อมสัมพันธ์ ครอบครัวฟุตบอลจะต้องมีมิติที่ดีนะครับอุดมคติที่ดีต่อเพื่อนบ้าน เวียดนามนี้น่าเห็นใจครับและผมเชื่อว่านะครับหมดยุคของเตียนลินหมดยุคของกวงไฮไปในอีก สองสาม ปีข้างหน้าเนี่ย ก็หวังว่าเขาจะมีนักเตะเยาวชนขึ้นมา และมิติที่จะห้ำหั่นกันผมว่าให้มันจบเถอะครับ เรามาห้ำหั่นกันในเกมดีกว่า ห้ำหั่นกันในสปิริตการแข่งขันด้วยการเอาชัย ด้วยคำว่านักกีฬากันดีกว่า นะครับกองเชียร์หรือว่าแฟนบอลควรจะจับมือเป็นมิตรกัน ซึ่งผมเป็นท่าทีเวียดนามไม่จริงแล้วถึงเขาจะ คือมันมีอยู่ทุกวงการแหละครับไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลสื่อมวลชนเนี่ย มันมีกลุ่มมิติลบทั้งนั้นเลยครับอย่าไปสนใจครับ เราสนใจกลุ่มมิติบวกที่เป็นครอบครัวฟุตบอล ของลาวของเวียดนามเท่านั้นครับนี่คือมิตรภาพ ระหว่างชาติเพื่อนบ้านของเราที่อยู่ใกล้ชิดกัน ส่วนกัมพูชาเขาจะเป็นอย่างไรก็ให้เขาไปครับดำเนินตามเกมเข้าไปเถอะ กัมพูชาเนี่ยผมยังไม่พูดถึงนะ ผมก็ไม่ได้คิดว่าอะไรหรอกเพียงแต่ว่ามันมันดูแล้วเขาโอนตัวมาหกตัวเนี่ยผมก็แปลกใจแล้วล่ะงานนี้นะครับ รอชมครับแมตช์สำคัญนะวันพรุ่งนี้วันที่สิบสี่ธันวาคม ทีมชาติไทยเราจะบดขยี้มาเลเซียครับ สิ่งที่ผมพูดไม่เกินความจริงเดี๋ยวท่านจะได้เห็น ไม่มีการพูดในลักษณะ ที่ผมคิดว่านะผมมองดูแล้วนะ ทีมชาติไทยเราแข่งตอนนี้เพื่อเป้าหมายสำคัญคือเอเชียนคัพ ระดับทวีปในปีหน้าและบอลโลกเท่านั้นครับ และแมตช์ต่อไปอีกแมตช์หนึ่งที่น่าสนใจมากคือการพบกัน ระหว่างทีมชาติเวียดนามจะเปิดบ้านต้อนรับการมาของอินโดนีเซียที่กรุงฮานอยครับวันที่สิบห้า แมตช์นี้ ก็เป็นแมตช์สะเทือนอาเซียนอีกแมตช์หนึ่ง จะเป็นการคิดบัญชีครับ ของทีมชาติเวียดนามต่อทีมชาติอินโดนีเซีย นะครับซึ่งที่ผ่านมาตลอด สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย สองทีมนี้บทขยี้กันมานะครับ หนักหน่วงสาหัสพอสมควรครั้งนี้นะครับ เราจะเห็นความเข้มข้น นี่แหละครับเป็นความสนุกเร้าใจของ AFF ซึ่งผมอยากจะร่วมสนุกด้วยนะในช่วงนี้ขอให้ทุกคนชม AFF อย่างมีความสุขครับ
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không để đội tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim sang xịt kim sang xịt đấu chân Việt Nam, ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาซึ่งบักบานเขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งและข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องเนี่ยข่อยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่ลาว แม่ลาว ข่อยทีมชาติลาวอิชิอิอิชิอิไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยที่เกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริตปราบไปทั่วที่จิตใจนักกีฬาไทยแลนด์สู้ตาไทยแลนด์ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand, Thailand, land of football, king of Asian Football Championship of Chucky Asan Mitsubishi Electric Cup High Page Fuck X Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game. Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không Đây đội tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia, hãy đi trước tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang Sĩ Kim Sang Sĩ đấu tranh Việt Nam, ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาเซ็งบักบานเขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งแต่ข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องไม่ข่อยสิปากทีมไทยใหญ่เข้าสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นลาว ข่อยทีมชาติลาวอิชิอีอิชิอีไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยไทยเกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริตรักไปทั่วที่จิตใจนักกีฬาไทยแลนด์สู้ยิตาไทยแลนด์ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand Thailand Land of football, king of Asian Football Championship of Chucky Asan Mitsubishi Electric Cup High Picture Clock Exo Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.